คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงศรัทธาของเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนากับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองให้คุณสรินทีนาบำรุงให้คุณสลีลาศรีแสงและให้เด็กชายชาลีโจนาบำรุงทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ถากรสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุยและศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังธรรมบรรยายต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เว้นวิรตีสาม สงสัยไหมครับทำไมจึงเว้นวิรตีสาม พระอรหันต์ไม่มีวิรตีสามประกอบ ทำไมไม่มีวิรตีสามประกอบ เนื่องจากว่าพระอรหันต์นั้น ค่ะไม่มีการ พูดปดไม่มีการพูดคำหยาบไม่มีการพูดส่อเสียดไม่มีการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ เพราะนั้น สัมมาวาจาของพระอรหันต์ ไม่ต้องเว้น สัมมาวาจาของพระอรหันต์ไม่ต้องเว้น สัมมากัมมันตะของพระอรหันต์ก็ไม่ต้องเว้น ทำไมไม่ต้องเว้น เพราะจิตของพระอรหันต์นั้นเข้าถึงความประหารกิเลสหมดแล้ว ไม่มีกิเลสไม่มีอนุสัยแล้ว เจตสิกที่จะมาเกิดทำหน้าที่เว้นจึงไม่มีมาประกอบเลย เจตสิกที่จะมาทำหน้าที่เว้นของพระอรหันต์นั้น ไม่มีมาเกิดขึ้นในขณะนั้นเลย เพราะอารมณ์ที่จะต้องเว้นไม่มีเจตสิกที่จะทำหน้าที่เว้นจึงไม่ต้อง มีประกอบ นะให้เข้าใจตรงนี้นะ ยันโสภณเจตสิกมี25มีได้หมดยกเว้นวิรติสามไม่มีอยู่ในจิตใจของพระอรหันต์ ไม่มีอยู่ในจิตใจของพระอรหันต์ เนื่องจากพระอรหันต์นั้นเข้าถึงความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสแล้ว เจตสิกที่จะมาทำหน้าที่ป้องกันการทุจริตป้องกันวจีทุจริตป้องกันมโนทุจริตจึงไม่มีแล้ว นะฮะไม่มีแล้ว จารวิรติสามนะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ ของพระอรหันต์นั้นไม่มีแล้ววิรติสามจึงไม่มีประกอบครับ นะ เอา มีปัญญาแน่นอน ปัญญาทำหน้าที่รู้แจ้งในมรรคญาณผลญาณยังประกอบยังต้องมี แต่ปัญญาที่จะมาหักห้ามใจไม่ให้เป็นไปตามกิเลสรู้แจ้งความเป็นจริงของกิเลสนั้นหมดแล้วไม่มีแล้ว นั้นเหลือแต่ปัญญาในมรรคญาณและผลญาณ ที่พิจารณามรรคญาณผลญาณแล้วยังต้องอาศัยปัญญาอยู่ครับ นะฮะยังต้องอาศัยปัญญา มหากิริยาจิตดวงที่ห้า กับดวงที่หกนะครับนะ ดวงที่ห้ากับดวงที่หก นะ กลับมาดูนะครับ คือ มีเจตสิกประกอบ34นะ มีอัญญสมนาเจตสิก ขยิ12เว้นปีติ เพราะเป็นอุเบกขา เว้นปีติ ส่วนโสภณจิต22เว้นวิรตีนะครับนะ เว้นวิรตีเหมือนกัน ตกลงดวงที่3ดวงที่4ดวงที่5กับดวงที่6เว้นปีติกับเว้นวิรติ3นะครับนะและมีปัญญาประกอบดวงที่5กับดวงที่6ดวงที่7กับดวงที่8นะฮะ ไม่ประกอบด้วยปัญญานะครับ ดวง7กับดวงที่8จึงเหลือเจสิกประกอบ30นี่33ใช่ไหมฮะ33อัญญสมนา12เว้นปีติแน่นอน78นะฮะสมณเจสิก21เว้นวิรติ3ปัญญา1ค่ะก็เหลือ33ครับ นะถูกต้องไหมครับ เหลือ33นะครับดูต้นฉบับ 33นี่คือ เรื่องของมหากิริยาจิต เราได้อะไรจากการเรียนรู้เรื่องมหากิริยาจิต ก็ทราบว่ามหากิริยาจิตเป็นจิตของพระอรหันต์ เป็นจิตของพระอรหันต์ และจิตของพระอรหันต์นั้น ไม่มี เว้นจากกิเลสแล้ว ไม่มีเว้นจากกิเลสเพราะกิเลสไม่มีให้เว้น ประหารหมดแล้ว กิเลสอยู่ที่ไหนครับอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน กิเลสอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน อ้าวถามด้วยความเข้าใจนะฮะ กิเลสนี่อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน เมื่อกี้เราพูดแล้วนะฮะกิเลสไม่ได้อยู่ที่สร้อยคอ กิเลสไม่ได้อยู่ที่ทองคำใช่ป่ะ ฉะนั้นท่านจะไปทำวิปัสสนาใส่ไปเถอะนะฮะ ขาไปนะใส่ไปขากลับถอดไว้ที่สำนักนะไม่ต้องมา <laughs> เอา <laughs> ขาไปปฏิบัติใส่ไปเถอะ <laughs> ขากลับถอดไว้ที่สำนักอะไรไม่ต้อง เอา ตกลงกิเลสไม่ได้อยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ กิเลสไม่ได้อยู่กับต้มหูไม่อยู่ได้อยู่กับสายสร้อยไม่ได้อยู่กับทองคำไม่ได้อยู่กับแหวนไม่ได้อยู่กับนาฬิกานะฮะกิเลสนะฮะ กิเลสมันอยู่ที่ จิตใจ ถ้าจิตใจมีอนุสัย ถ้าจิตใจมีอนุสัย อนุสัยก็ ที่นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานนะฮะ ขันธสันดานเข้าใจไหม เรามักจะไปด่ากันสันดาน แต่ว่าเติมขันนี่คำมันรู้สึกมันก็เพราะดีนะขันธสันดาน ใช่ไหม ขันธสันดาน เพราะฉะนั้นก็ ให้เราได้เข้าใจไว้สักนิดหนึ่งว่า ขันธ์ นะ ขันธ์นี่ประกอบไปด้วยรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ ขันธ์ห้าเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะครับ ขันธ์ห้าที่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน กับขันธ์ห้าที่ไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทาน เราจะได้ยินคำว่าปัญจุปาทานขันธ์ นะ กับปัญจขันธ์ ถ้าได้ยินคำว่าปัญจขันธ์ก็หมายถึงขันธ์ที่ไม่เป็นอารมณ์ของอุปาทานได้แก่ ขันธ์ห้าของพระอรหันต์ กับขันธ์ห้าที่เป็นอารมณ์ของอุปาทานก็เรียกว่า ปัญจุปาทานขันธ์ นี่คือแตกต่างกันอย่างนี้นะครับ แต่นี้กิเลสเนี่ยมันอยู่ที่ปัญจุปาทานขันธ์ คือขันธ์ห้าที่มีกิเลสเข้าอาศัยอยู่ ขันธ์ห้าที่มีกิเลสเข้าอาศัยอยู่นี่แหละครับ ขณะเราเรียกกันว่าอนุสัย อนุสัยนี่นอนเนื่องอยู่ในขันธ์ นะขันธสันดาน นอนเนื่องอยู่ในขันธ์ห้าเรียกว่าขันธสันดาน ก็คือยังไม่ได้ประหารกิเลส อย่างเช่นเรา ทำสมาธิ เจริญวิปัสสนา หรือทำบุญกุศลให้ทานทำบุญตักบาตรกราบสวดมนต์ไหว้พระ เราอาจสำคัญว่า เราไม่มีกิเลส เพราะในขณะสวดมนต์ในขณะทำสมาธิอยู่ในขณะเจริญวิปัสสนาอยู่ เราสำคัญว่าเราไม่มีกิเลส แต่แท้ที่จริงแล้วกิเลสเนี่ยนอนเนื่องอยู่ในขันธ์ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับสงบนิ่ง ถ้าไม่มีปัญญาญาณอย่างรู้ ก็จะไม่รู้เลยว่ากิเลสนี้ มีนอนเนื่องอยู่ในจิตใจ นอนเนื่องอยู่ในจิตใจอยู่ ฉะนั้นกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจเนี่ยภาษาธรรมะเรียกว่า อนุสัยกิเลส อนุสัย นอนเนื่องอยู่ฉะนั้นกิเลสไม่ได้อยู่ที่สร้อยไม่ได้อยู่ที่ทองไม่ได้อยู่ที่แหวนไม่ได้อยู่ที่นาฬิกาไม่ได้อยู่ที่ตุ้มหู ใครเขาใส่อย่าไปว่าเขาคนนี้มีกิเลสหนา ผมยังใส่เลยเห็นไหมเนี่ยมีเนี่ย สวยไหมครับ สวย แต่ไม่ใช่ของผมหรอก เขาให้มา ใครยังมาขอผมไม่ได้นะฮะ เพราะต้องรักษาไว้เดี๋ยวเขาเรียกคืนมาอะไรเราจะได้ให้เขา อันนี้คือความสัจจริง นาฬิกาเนี่ยเอาไม่ได้ผูกมาตายจริง <laughs> นาฬิกาเนี่ย โอ้โหอาจารย์ผูกลาโดใช่นะ แต่ปรากฏว่าเจ้าของตายแล้ว ภรรยาเขากำมา อ้าวอาจารย์แบมือ แล้วก็แบเขาก็ใส่มือให้ ใส่ซะเดี๋ยวนี้เลยแน่ บังคับด้วย อ้าวเราก็เลยต้องถอดของเก่าออกอาศัยนั่งยิ้มชอบใจ ให้ใครไม่ได้ เดี๋ยวเขาเกิดมาขอคืน ด้วยความสัจจริงฮะ ของเขาให้มา ก็ยังไม่เคยคิดว่ามันเป็นของเรา นะ เขาให้ก็ขอถือแต่ก่อนที่บรรยายธรรมะใส่เสื้อมอห้อมครับ หลวงปู่บอกไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ ทำเสียความรู้สึกหมด อีกหน่อยคนจะแต่งตัวหล่อๆก็เข้าวัดไม่ได้ จะต้องไปหัดแต่งตัวใส่เสื้อมอหอมเหมือนเราเขาว่างั้น ฉะนั้นต้องแต่งตัวให้ภูมิฐาน นะแต่งตัวให้ดีที่สุด ราผูกเนคไทแต่งชุดสูท มันถึงจะเหมาะสม และคนมีระดับเขาก็จะได้แต่งตัวเหมือนผู้นำเราเป็นผู้นำเขาเขาจะแต่งตัวเป็นผู้นำได้ เขาก็จะได้มีอาจารย์ยังแต่งตัวหล่อได้เขาก็เลยหล่อมาเรียนธัมมะกันได้ใช่ไหม เอาแต่ก่อนนี้ใส่ทอง5 บาท6 บาทนะ กลัวคอขาด <laughs> เลยเอาไปหล่อพระหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วอยากจะถอดหล่อพระนะ แต่ปรากฏว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาถามหาขึ้นมาแล้ว ไม่สบายใจแต่เป็นของเราแล้วเรียบร้อยหมดแล้วหล่อหมด อ้าวนี่พูดถึงเรื่องกิเลส อาศัยอยู่ที่จิตใจ นั่นเรายังไม่ถึงเป็นอริยบุคคล ไว้ใจไม่ได้นะครับ ไว้ใจไม่ได้ ทำไมไว้ใจไม่ได้เพราะมันอยู่กับเรากิเลส ที่ไหนมีเราที่นั่นมีกิเลสจำได้ไหมครับ ที่ไหนมีเราที่นั่นมีกิเลส เพราะความรู้สึกว่าเป็นเรานั้นยังมีโมหะเข้าอาศัยอยู่โมหะเป็นกิเลสไหมฮะ เป็นกิเลสครับเพราะไม่รู้ความเป็นจริงว่านี่คือขันธ์ห้า นี่คือมีแต่รูปกับนามเท่านั้น แม้ขณะนี้เราเกิดมนสิการใจนี่มีแต่ขันธ์ห้ามีแต่รูปนามปัญญาเกิด กิเลสมันก็แหวกให้ปัญญาไปแอบอยู่ข้างๆนะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับกิเลสไปแอบอยู่ข้างๆแหมพูดถึงสมัยก่อนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สมัยก่อนนะเขามีแอ่งน้ำในป่าในหุบนี่นะแอ่งน้ำนี่เขาจะมีแหนเกิดปกคลุมใช่ไหม รู้จักแหนไหมฮะ มีจอกมีแหนเกิดปกคลุมนะฮะ เราเอาดินโยนไปตุ้มนะฮะแหนมันก็แหวกมา พอสักคำเดียวมันก็ค่อยเอามาอีกแล้วเฮ้ยปิดจะเก่าอีกแล้วเดี๋ยวเดียวนะปิดจิ๊กยังเก่าเลยไปโยมอีกตุ้มหนึ่ง แหวกไปอีกทีเนี่ยพอน้ำเงียบแล้วก็มันก็คือคลายเข้ามาปิดยังเก่าเช่นเดียวกันนะครับ เราทำปัญญาให้เกิดครั้งหนึ่ง ก็เหมือนเราโยนก้อนดินไปที่แอ่งน้ำอะ กิเลสมันก็แหวกไปทีนึง พอเราเผลอหน่อยเดียวนะฮะ นั่งก็เรานั่งนอนก็เรานอนยืนก็เรายืนเดินก็เราเดินเท่านั้นเองเนี่ยกิเลสมันก็วีดปิด เนี่ย นั่นคืออนุสัย นอนเนื่องอยู่ในขันธ์ นะฮะนอนเนื่องอยู่ในขันธ์ ต้องหมดขันธ์จึงจะหมดกิเลสครับ ตราบใดยังมีขันธ์อยู่ กิเลสก็อาศัยนอนเนื่องอยู่ในขันธ์ ฉะนั้นการที่จะทำให้เราเนี่ยหมดขันธ์ได้ ต้องอาศัยรู้ ขันธ์ห้าซะ รู้ความเป็นจริงของขันธ์ห้าซะปัญญาที่เกิดตามรู้ความเป็นจริงของขันธ์ห้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนี่แหละครับจะเป็นปัจจัยให้ เกิดการประหารโมหะอวิชชาได้ แต่โมหะอวิชชาถูกประหารได้เมื่อไรเอาละ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส นี่การที่จะให้อวิชชาตัณหาถูกประหารได้เราจะเอาความรู้มาจากไหน เอาความรู้มาจากไหน แวะสักนิดหนึ่งเพราะผมเป็นคนชอบแวะนะฮะ ผมอยากให้เราได้เข้าใจไว้ เวลาเราสวดธรรมจักรฮะ มันมีบทสวดอยู่บทหนึ่งฮะ ตอนหนึ่งตอนหนึ่ง นะและเราจะชอบสวดจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิ นั่นแหละครับ บันไดที่จะก้าวเข้าสู่ มรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานขั้นต้นเนี่ยเรียกว่าจักขุงอุตปาธิ มรรคผลนิพพานขั้นกลางขั้นสูงสุดขั้นถึงอรหันต์ก็คือ จักขุงอุตปาธิครับ มีปัญญารู้แจ้งนิพพานนะเรียกว่าจักขุงอุตปาธิ ปัญญาที่รู้แจ้งนิพพานนั่นแหละคือจักขุงอุตปาธิปัญญาจะรู้แจ้งนิพพานได้ก็อาศัยญาณังอุตปาธิ ญาณังอุตปาธิจะเกิดได้ก็ต้องอาศัยวิชาอุตปาธิ วิชาอุตปาธิจะเกิดได้ก็ต้องอาศัย อาโลโกอุตปาธิ เนี่ยบันได ปัญหาจึงว่าโลโกอุตปาธิคืออะไร วิชาอุตปาธิคืออะไรปัญญาอุตปาธิคืออะไร นะญาณังอุตปาธิคืออะไรจักขุงอุตปาธิคืออะไรอุตปาธิห้าอุตปาธินะบันไดห้าขั้นที่จะก้าวเข้าสู่มรรคญาณผลญาณ พระพุทธเจ้าไม่ปิดบังเลย ว่าการรู้แจ้งซึ่งพระนิพพานนั้นอาศัยจักขุงอุตปาธิอาศัยญาณังอุตปาธิอาศัยปัญญาอุตปาธิอาศัยวิชาอุตปาธิอาศัยอาโลกุอุตปาธิ ต้องศึกษา พระพุทธเจ้าแสดงธรรมะขั้นสูงก่อน ว่าเราได้ถึงแล้วซึ่งนิพพานคือจักขุงอุตปาธิการเข้าถึงนิพพานนั้นอาศัยญาณ การได้ญาณนั้นอาศัยปัญญาการได้ปัญญานั้นอาศัยวิชาการได้วิชานั้นอาศัยความรู้แจ้งโลก อาโลกุตปาธิหมายถึงรู้แจ้งโลก รู้แจ้งโลกนั้นรู้อะไร ผมจึงบอกว่าเมืองไทยเราไม่มีการศึกษาธรรมจักรกับวัตนสูตร เราจึงมีหลายก๊กหลายที่หลายแห่งหลายสำนักไม่เหมือนกัน โดยที่ไม่ได้เอาวิชาบันไดห้าขั้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นทางขึ้นสู่มรรคผลนิพพาน บันไดห้าขั้นนะครับทางขึ้นสู่มรรคผลนิพพานนะครับ ขั้นที่หนึ่งต้องรู้แจ้งอาโลโกอุตปาธิ อาโลโกอุตปาธิก็เป็นปัจจัยเกิดวิชาอุตปาธิวิชาอุตปาธิก็เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญาอุตปาธิปัญญาอุตปาธิก็เป็นปัจจัยให้เกิดญาณังอุตปาธิญาณังอุตปาธิก็เป็นปัจจัยให้เกิดจักขุงอุตปาธิคือดวงตาเห็นธรรม นี่คือบันไดห้าขั้นนะครับ นั้นใครคิดจะไต่เต้าให้ถึงมรรคผลนิพพานต้องเริ่มต้นที่อาโลโกอุตปาธิให้ได้ก่อน อาโลโกอุตปาธิคืออะไรรู้แจ้งขันธ์ห้า ขันธ์ห้านั่นแหละครับคืออาโลโกอุตปาธิครับ ฉะนั้นขันธ์ห้านี่แหละ เป็นที่ตั้งที่อาศัยเกิดของกิเลสก็ได้ ขันธ์ห้านี่แหละเป็นที่อาศัยเข้าถึงมรรคผลนิพพานก็ได้ เรามีขันธ์ห้าอยู่ชุดหนึ่ง และจะพายวนเวียนไปเรื่อยๆก็ได้ และจะพายให้จมดิ่งลงสู่นรกเปรตสุรกายเดรัจฉานก็ได้ และจะพายขึ้นสู่มรรคผลนิพพานก็ได้ ถ้าจะพายขึ้นสู่มรรคผลนิพพานก็เอาขันธ์ห้าเนี่ย มารู้ ตามรู้ขันธ์ห้านั่นแหละคือ อาโลโกตปาธิความรู้แจ้งได้เกิดขึ้นแก่เรา เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะให้เราได้เข้าใจว่า ตราบใดที่ยังมีธรรมจักรกับวัตนสูตร หนทางที่จะนำขึ้นสู่มรรคผลนิพพานนั้นมีครับ อย่าหลงสวดให้มากนัก คำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้มีไว้ให้สวดนะ แต่คำสอนของพระพุทธเจ้ามีไว้ให้เรียน แล้วน้อมนำมาปฏิบัติ ปริยัติเนี่ยมีเอาไว้เรียน เรียนได้แล้วก็นะโอปนยิโกน้อมมาปฏิบัติ อันนี้หัวใจสำคัญนะ ฝากไว้ทางนี้เพื่อให้เราได้เข้าใจว่ากิเลสไม่ได้อยู่ที่สร้อย กิเลสไม่ได้อยู่ที่ทอง ไม่กิเลสไม่ได้อยู่ที่ต้มหู ไม่ได้อยู่ที่แหวนไม่ได้อยู่ที่นาฬิกากิเลสนะฮะ นั้นใครจะใส่สร้อยใส่ตุ้มหูใส่แหวนใส่นาฬิกา ไปที่สำนักปฏิบัติธัมมะได้ ขากลับถอดไว้ที่นั่น <laughs> ไปได้ นะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรืองศรัทธาของคุณสรินทีนาบำรุงศรัทธาของคุณสลีลาศรีแสงและศรัทธาของเด็กชายชาลีโจนาบำรุงร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของอาจารย์ทากรโสมขันเงินศรัทธาของคุณสำราญจันทรพิทักษ์ศรัทธาของคุณซิ่วเนียนแซ่อุ่ยศรัทธาของคุณอุไรวรรณสุนทรมาลัยร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาจากท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณส้มแป้นนวรัตน์รุ่งเรือง คุณสลินทีดาบำรุงคุณสลีลาศรีแสงและเด็กชายชาลีโจรนาบำรุงและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข ข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรม อย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง